ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5978 ขณะที่เย่เฉินและเฉินเจ้าจงเดินออกจากร้านห่านย่างพร้อมกัน เฉินเจ้าจงหันมองกลับไปยังด้านหน้าอาคารเรียบง่ายที่อยู่ด้านหลัง ถอนหายใจออกมาเบาๆ พูดว่า จากนี้ไป ทักษะการย่างห่านของพ่อฉันจะสูญหายไป ไม่มีคนสืบต่ออีกต่อไป เย่เฉินถามเขาด้วยรอยยิ้ม อาจง เรื่องในวันนี้คุณสงสัยหรือคัดค้านการตัดสินใจของฉันหรือเปล่า เฉินเจ้าจงเงียบไปครู่หนึ่ง กล่าวอย่างจริงจัง นายน้อย เฉียงใจเป็นเด็กกำพร้าที่ฉันรับเลี้ยง ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงในบ้าน ตั้งแต่วันที่ฉันรับเลี้ยงเขา ฉันไม่เคยคิดที่จะวางแผนชีวิตของเขา ที่เขาอยากเรียนรู้วิธีทำห่านย่างกับฉัน ก็เป็นความต้องการของเขาเช่นกัน ไม่ใช่ความตั้งใจดั้งเดิมของฉัน แต่ในวัยเด็กเขามีปัญหาไม่น้อยฉันไม่อาจอ่านจิตใจเขาได้ ทั้งไม่คิดที่จะอ่าน และสถานะของเขาในฐานะผู้อพยพผิดกฎหมายนั้น หมายความว่าเป็นการยากที่เขาจะออกจากไชน่าทาวน์ได้ ฉันจึงสอนวิธีทำห่านย่างให้เขา อย่างน้อยก็ทำให้เขามีความสามารถหาเลี้ยงชีพได้ เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ เฉินเจ้าจงกล่าวเสริมว่า ไม่ว่าเขาจะเลือกทำอาชีพขายห่านย่างหรือเลิกไป ฉันก็เคารพการตัดสินใจของเขาแต่โอกาสที่นายน้อยมอบให้เขาในวันนี้นั้นยิ่งใหญ่เกินไป ฉันกลัวว่าเขาจะมีประสบการณ์ไม่เพียงพอ ไม่อาจคว้ามันไว้ได้ เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง อาจง ลองมองปัญหานี้ในแง่มุมที่ต่างออกไป เฉินเจ้าจงรับฟังคำพูดของเย่เฉินอย่างตั้งใจ สอบถามด้วยความเคารพ นายน้อยได้โปรดชี้แนะ เย่เฉินกล่าวว่าก่อนที่คุณและฉันจะมาที่นี่ เฉียงใจถูกไหมหัวให้ตกเป็นเป้าหมายของพวกเขาแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ถูกพวกเขาทุบตี วันนี้พวกเขามาเพื่อทวงเงินถึงหน้าประตู เฉียงใจไม่อาจหาเงิน 3,000 ดอลลาร์สหรัฐออกมาให้พวกเขาได้อย่างแน่นอน หากไม่เป็นเพราะพวกเรามาที่นี่ ตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเฉียงใจ หากมองในแง่ดีที่สุด เขาคงถูกทุบตีหนักมากกว่าเดิม ตัดสินจากความโหดร้ายของสมาชิกแก๊งเหล่านั้นการทุบตีครั้งนี้มีความเป็นไปได้สูงที่เฉียงใจจะได้รับผลกระทบสืบเนื่องไปตลอดชีวิต ตั้งแต่ความพิการไปจนถึงอัมพาต และนี่เป็นเพียงผลลัพธ์ที่ค่อนข้างดีเท่านั้น หลังจากหยุดไปชั่วครู่ เย่เฉินก็พูดอีกครั้งว่า หากมองในแง่เลวร้ายที่สุด คนเหล่านี้เริ่มฆ่าคนในไชน่าทาวน์แล้ว และพวกเขาก็ฆ่าคนไปไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองคนหากพวกเขาต้องการใช้เฉียงใจเป็นตัวอย่างเพื่อเชือดไก่ให้ลิงดู หรือหากวันนี้เฉียงใจคิดต่อต้านสุดชีวิต เมื่อพวกเขาดึงปืนออกมา วันนี้เฉียงใจจะต้องตายอย่างแน่นอน กรณีเช่นนี้อาจมีตั้งแต่อาการบาดเจ็บสาหัสพิการตลอดชีวิตไปจนถึงความตาย ดังนั้นเฉียงใจไม่มีอะไรจะต้องเสียไปมากกว่านี้ จากนี้ไปเขาจะได้สิ่งที่เขาควรได้รับ นอกจากนี้เมื่อเฉียงใจมีความคิดต้องการสังหารอันธพาลน้อยหลายคนนั้นจริงๆ เขามีจิตใจกล้าจะฆ่าคน เมื่อเผชิญหน้ากับการกดขี่มีความกล้าที่จะฆ่าศัตรูที่ข่มเหงเขาได้ แสดงว่ายังมีเลือดที่แข็งแกร่งไหลเวียนอยู่ในร่างการยอมให้เขาเดินตามเส้นทางนี้น่าจะดีกว่าอย่างแน่นอน เชิญเจ้าจงพยักหน้าเห็นด้วย ถามว่า ใช่แล้ว นายน้อยทำไมไม่ให้เฉียงใจยิงอันธพาลน้อยหลายคนนั้น เย่เฉินกล่าวว่า แน่นอนว่าในอนาคตเขาต้องฆ่าคน แต่ไม่ควรเป็นเวลานี้ การฆ่าคนจำนวนมากตั้งแต่ตอนนี้ อาจทำให้เขากลายเป็นคนโหดร้าย และกระหายเลือดได้ง่าย ปล่อยให้เขาค่อยๆปรับตัวช้าๆจะเป็นการดีกว่า หลังจากพูดจบ เย่เฉินเปลี่ยนเรื่องถามเฉินเจ้าจงว่า อาจง ทั้งคืนไม่ได้พักผ่อน ต้องการไปโรงแรมพักผ่อนสักครู่ก่อนหรือไม่ ไม่ต้องแล้ว เฉินเจ้าจงโบกมืออย่างรวดเร็ว พูดว่า ฉันมาทำธุระสำคัญกับนายน้อย รอให้จัดการธุระลุล่วง พวกเราค่อยคุยเรื่องนี้กัน ตอนนี้ไปที่ควีนก่อน หาสถานที่ดื่มกาแฟสักแก้ว ตอนนั้นคงได้เวลาร้านขายของโบราณของปีเตอร์เปิดแล้ว ตกลง เย่เฉินพยักหน้า ตรงไปที่ควีน บทที่ 5979 นิวยอร์ก ควีน ควีนมีพื้นที่ขนาดใหญ่ แม้ว่าจะไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าแมนฮัตตัน แต่ทำเลใจกลางเมืองถือได้ว่าเป็นแมนฮัตตันที่มีขนาดเล็กกว่า นอกจากนี้ ควีนยังมีประชากรหนาแน่น มีผู้อพยพจากทุกกลุ่มชาติพันธุ์เป็นจำนวนมาก ดังนั้น สถานที่แห่งนี้จึงค่อนข้างจะมีชีวิตชีวา ชุมชนพระชิ่งอันโด่งดัง เป็นย่านที่พ่อค้าชาวจีน และชาวจีนมารวมตัวอยู่ด้วยกันไม่น้อย ร้านขายของโบราณของปีเตอร์โจตั้งอยู่ใจกลางควีน แม้ร้านจะมีขนาดไม่ใหญ่โตนัก แต่ก็อยู่ในทำเลที่หายากจริงๆ เมื่อเย่เฉินและเฉินเจ้าจงจอดรถริมถนน ตรงข้ามร้านขายของโบราณแห่งนี้ พวกเขาพบว่าร้านยังไม่เปิด ในตอนแรก เฉินเจ้าจงไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใด อย่างไรก็ตามเวลานี้ยังเช้าอยู่ มีร้านขายของโบราณไม่กี่ร้าน ที่เปิดทำการในเวลาเช้าตรู่ แต่เย่เฉินที่มีพลังพิเศษ สามารถมองเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ เขาเห็นรอยสนิมบนบานประตูเหล็ก และราวจับหน้าประตูร้านขายของโบราณแห่งนี้ ราวกับว่าร้านแห่งนี้ไม่มีใครดูแลมันมาระยะหนึ่งแล้ว เดิมเขาคิดจะดื่มกาแฟนั่งรอที่ฝั่งตรงข้ามจนร้านเปิด จึงเปลี่ยนใจขับรถไปจอดที่ฝั่งตรงข้าม เมื่อเดินเข้าไปตรวจสอบใกล้ๆ พบว่าร้านขายของโบราณแห่งนี้ไม่ได้เปิดมาเป็นเวลานาน มีใยแมงมุมห้อยอยู่เหนือประตูเหล็กม้วนด้วยซ้ำ เมื่อมองเข้าไปข้างในผ่านหน้าต่าง เห็นว่าด้านในรกรุงรังและดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับการดูแลมาเป็นเวลานานเฉินเจ้าจงที่อยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วพึมพำเสียงเบารู้สึกเหมือนกับว่าสถานที่แห่งนี้จะถูกปิดมาอย่างน้อยเป็นเวลาหลายเดือนใช่เย่เฉินพยักหน้าไม่ใช่ว่าตระกูลโจมีร้านขายของโบราณจำนวนมากในยุโรปและสหรัฐอเมริกาบางทีสถานที่แห่งนี้อาจดูแลไม่ทั่วถึงถูกทิ้งร้างไปแล้วก็เป็นไปได้เฉินเจ้าจงมองเข้าไปดูร้านขายของมือสองที่อยู่ด้านข้างพบว่าถึงแม้หน้าร้านจะติดป้ายปิดทำการแต่ยังมีคนอยู่ข้างในเขาจึงเดินเข้าไปเคาะประตูเพื่อจะสอบถามข้อมูลหลังจากผ่านไปครู่ใหญ่เมื่อพูดคุยเรียบร้อยเขาเดินออกมาหันไปพูดกับเย่เฉินนายน้อยพวกเรากลับไปที่รถแล้วค่อยคุยกันเย่เฉินตระหนักได้ในทันทีเฉินเจ้าจงอาจพบเบาะแสบางอย่างที่ละเอียดอ่อนดังนั้นไม่สอบถามเพิ่มเดินกลับไปที่รถพร้อมกับเขาหลังจากขึ้นรถเรียบร้อยเฉินเจ้าจงเป็นฝ่ายเริ่มพูดขึ้นว่านายน้อยฉันเพิ่งสอบถามเจ้าของร้านที่อยู่ด้านข้างเจ้าของร้านคนนั้นบอกว่าปีเตอร์โจถูกจับกุมตัวที่ร้านแห่งนี้ตั้งแต่4 เดือนที่แล้วร้านจึงพลอยปิดตามไปด้วยถูกจับกุมหรือเย่เฉินถามอย่างสงสัยเขาถูกจับกุมเพราะสาเหตุอะไร เฉินเจ้าจงตอบว่าฟังว่าเป็นการฉ้อโกงแต่เจ้าของร้านข้างๆบอกว่าสถานการณ์ของเขาพิเศษมากแตกต่างจากการฉ้อโกงทั่วไป เป็นหน่วยงานของ FBI เข้ามาจับกุมเขาครั้งนั้นเกิดการโต้เถียงครั้งใหญ่ FBI เย่เฉินพึมพำถามเขาว่าอาจงคดีการฉ้อโกงไม่ใช่ว่าต้องให้ตำรวจเป็นผู้รับผิดชอบไม่ใช่หรือเฉินเจ้าจงตอบว่านั่นไม่แน่เสมอไปหากเป็นสถานการณ์ร้ายแรงหรือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติหรือเกี่ยวข้องกับบุคคลและสิ่งของสำคัญ FBI อาจต้องเข้ามารับผิดชอบเนื่องจากปีเตอร์โจถูกต้องสงสัยว่าฉ้อโกงและถูกจับกุมโดย FBI เห็นได้ว่าสถานการณ์ดังกล่าวคงจะร้ายแรงไม่น้อยเย่เฉินถามต่อไปว่าตอนนี้เจ้าของร้านคนนั้นรู้เรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันของปีเตอร์โจหรือไม่เฉินเจ้าจงส่ายศีรษะพูดว่าคนคนนั้นไม่ค่อยรู้อะไรมากนักเขารู้เพียงแค่ว่าร้านขายของโบราณของตระกูลโจในสหรัฐดูเหมือนว่าถูกรัฐสั่งปิดสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันของเขาคนคนนั้นไม่อาจให้ข้อมูลใดเพิ่มเติมได้มากกว่านี้ขณะที่พูดเช่นนี้เฉินเจ้าจงถอนหายใจยาวออกมาอย่างช่วยไม่ได้พูดว่าเสียดายในหลายปีที่ผ่านมาฉันอยู่ที่นิวยอร์กโดยพื้นฐานแล้วอยู่แต่ในย่านไชน่าทาวน์ไม่ค่อยได้ออกมาข้างนอกจึงไม่รู้จักใครไม่อาจหาคนที่เหมาะสมมาสอบถามข่าวคราวได้แม้สักคนเดียวเย่เฉินเม้มริมฝีปากพูดว่าไม่เป็นไรเรื่องในนิวยอร์กหากสอบถามคุณหนูเฟยจะเชื่อถือได้มากที่สุดความสัมพันธ์และช่องทางข้อมูลของเธอ ดีกว่าพวกเราสองคนอย่างแน่นอน ขณะที่พูดเช่นนั้น เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมาต่อสายหาเฟยเคอร์ซินทันที เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น7 หรือ 8 ครั้งก่อนจะถูกรับในที่สุด เฟยเคอร์ซินเป็นฝ่ายเอ่ยปากถามก่อนทันที ผู้เฒ่าไป สถานการณ์ในแอตแลนตาเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อได้ยินเช่นนี้ เย่เฉินตระหนักว่าเฟยเคอร์ซินอาจไม่สะดวกที่จะพูดถึงเขาในตอนนี้ เธอจึงสร้างชื่อผู้เฒ่าไปขึ้นมา เป็นไปได้ว่าตอนนี้เธออยู่กับเซียวชูรันภรรยาของเขาในขณะนี้ เย่เฉินจึงถามว่า หากคุณหนูเฟยไม่สะดวก พวกเราค่อยคุยกันทีหลัง เฟยเคอร์ซินกล่าวว่า ตอนนี้ฉันกำลังทำโปรเจกต์ที่นิวยอร์ก โปรดรอสักครู่ ฉันจะติดต่อกลับภายใน 5 นาที ตกลง เย่เฉินรับคำ วางสายโทรศัพท์ลงทันที